Audio Jungle.
เอาละครับตอนนี้ ทีมงาน TOPRODSUAYครับเราจะไปตกปลาฮะมาหาวันนี้อยู่กับรายการต้องบอกว่า ไม่ใช่ดีเจภูมินะวันนี้คนหัวครัวแต่วันนี้เป็น TOPRODSUAYนะครับตกปลาเพื่อทำบุญวันนี้เราจัดทีมงาน TOPRODSUAYประมาณ10กว่าชีวิตนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ครบครันนะฮะเมื่อวานเราได้ไปซื้ออุปกรณ์ตกปลามาก็วันนี้ตั้งใจจะไปตกปลากระพงฮะ ต้องบอกกันเลยว่าสุดยอดประเทศไทยจริงๆวันนี้เราจะเดินทางจากจังหวัดปราจีนบุรีเดินทางประมาณสัก125กิโลฮะเราจะเดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันซึ่งเขาได้ข่าวว่าปลากระพงนะฮะปลากัดนี่สุดยอดสุดยอดเนื้อนี่แบบว่าเคี้ยวไปนี่มันกรุบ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 เลยแต่จริงๆเราส่วนหนึ่งเราก็จะมาทำอาหารนะส่วนหนึ่งเราจะแจกให้กับ คนที่ ประสบปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องโควิดฮะทำให้แบบอาจจะมีการขัดข้องในเรื่อง รายได้นะฮะซึ่งคนที่ มีความเดือดร้อนจริงๆเราก็ได้ลงเพจ TOPRODSUAYไปแล้วนะฮะซึ่งปราจีนบุรีเราก็ต้องบอกว่าช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะฮะ ซึ่งเมื่อเดือนมกราไม่ใช่เดือนมกราเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเราก็แจกข้าวข้าวสารนะฮะให้กับ พี่น้องชาว304นะฮะในปราจีนบุรีของเราแล้ววันนี้เราจะไปตกปลากระพงกันนะครับแล้วเราก็จะไปตามกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากระพงเท่าไหร่นะฮะได้เท่าไหร่แจกเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับแล้วไปพบกัน เอาละครับตอนนี้เรามาถึงบ่อปลานะฮะกระพงนะวันนี้โอ้โหต้องบอกได้เลยว่าเป็นวันเสาร์นะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้กำลังคัดไซส์ปลากันเลยครับตอนนี้เอาแล้วการทำบุญของเรานะฮะแล้วก็ทีมงาน TOPRODSUAY fishing นะฮะ จำกัดประเทศไทยวันนี้ได้เดินทางมาถึงบ่อนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับน้องหลึงนิดนึงฮะ วันนี้เรามันมีมาทั้งหมดกี่บ่อครับน้องหลึงวันนี้
วันนี้เราจะมาตกสามบ่อครับ
3 บ่อนะ
ใช่ครับ
มันจะมีไซส์ประมาณยังไงบ้างครับเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมสิ
ก็จะมีเริ่มจากไซส์ลายก่อน
ไซส์ลายพามพามพาม
ไม่ใช่ ไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์โลครับวันนี้
ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์โลนะฮะ เมื่อคืนไซส์อะไรฮะ
ไซส์คอมา
ไซส์ หยอกให้หยอกนะเอาห้ากันนะฮะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะไปจุดไหนครับจุดเริ่มต้น
เราจะไปตกกันที่บ่อเล็กก่อนครับ
ไปตกกันที่บ่อเล็กก่อนนะฮะโอเคคือเขาชื่อลุงเล็กหรือไง
ใช่ครับบ่อเล็ก
ใช่บ่อเล็กอ๋อ เราจะวันนี้เรามากันทั้งหมด3คันฮะเราจะเป็นคันแรกหรือเปล่าครับวันนี้ แต่นี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอำเภออะไรฮะน้องหลึง
อำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดแปดริ้วเอ้ยจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไอสัตว์ ไม่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ โอเคแต่คนพื้นที่เขาจะเรียกจังหวัดแปดริ้วนะ
จังหวัดแปดริ้ว
โอเคครับซึ่งตอนนี้เราต้องข้ามสะพานไหม
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวานะครับผม ก็ถือว่าเป็นบ่อที่ เราจะพูดว่า คนแปดริ้วส่วนใหญ่จะมีอาชีพนะครับเลี้ยงปลากระพงนะฮะ ซึ่งเขาก็จะค่อนข้างที่จะ ดี รายได้ดีเราตรงเข้าไปลึกไหมน้องเหลือง
ตรงไปอีกลึกครับ
ตรงไปลึกนะวันนี้โอเค ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติฮะ ซึ่งคลิปนี้เราจะตกกระพงขาวครับคลิปหน้าอาจจะเห็นเราไปตกกระพงแดงครับผม ซึ่งเป็นกระพงที่หายากนะฮะผมตกแถว ปราณบุรีเพชรบุรี แต่วันนี้เราก็จะไปทำบุญกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเจ้า All New นะฮะวันนี้เราเอา All New จาก รถจากบริษัทเต็นท์ท็อปรถสวยมาครับเป็น All New ไมล์กิโลประมาณ
นี่จอดดูเขาตก
420 กิโลครับ นะฮะเดี๋ยวเราดู แผนนะ
ไปดิพี่ไปดูดิ
ถอยนะครับ นี้เดี๋ยวนี้เราดูตัวอย่างฮะ
ตกอะไรครับพี่ ปลานิล
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหเอาแล้วพูดเป็นเล่น
มาแล้วอุ้ย มาแล้ว
ส่งสองโอ้โห ไม่ถึง2 วิ เอาแล้วครับโอ้โห
ปลาครับ
เอาแล้วครับนี่ครับนี่
โอ้โหมาแล้ว
พี่ ถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่ยิงกันไม่ถึง2 วิ <laughs> หย่อนไปปั๊บกินปุ๊บ โอ้โห ไซส์ประมาณกี่โลพี่ ไม่ ใกล้เคียงโลนะ เขาไซส์ใช่ไหม โอ้โหปลานิลครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาแพนนิดนึงครับโอ้โห ตัวนี้ได้เลยฮะโอ้โห
โอ้ไซส์กำลังสวยเลยนะครับเนี่ย
ไซส์กำลังน่ารักเลยพี่เขาโยนไปไม่ถึง2 วิฮะท่านผู้ชม
เพิ่งมาเหรอครับพี่ เอาเยอะไหมครับ
พี่ใช้เหยื่ออะไรเหยื่อ หน้าดินเหรอ หัวอาหารมา สุดยอดครับเอาละครับตอนนี้เราต้องไปดู
เดี๋ยวจอดรอนี่ก่อนได้พี่
ฮะ
จอดรอนี่ก่อนได้รอเขาจึงมาดูพี่เขาตก
ดูพี่เขาตกไปพังๆเดี๋ยวเดินหน้านิดนึงครับจะได้ลงฮะ เรามาดูวิธีการตกของ น่าจะเป็นเจ้าถิ่นฮะ
เดินหน้ามันจะไกลดิพี่ เดี๋ยวจอดซ้ายมือก็ได้
นี่ไงก็จอดนี่
เพิ่งจอด
นี่แหละจอดเลยนะไป ครับตอนนี้เราไปดู EP 1ครับ ตกปลานิลนะฮะแต่เรามาล่ากระพงครับวันนี้เรามาล่ากระพงกัน
ตกบ่อไหนเนี่ย
นี่ผมตกบ่อกระพง
กระพงบ่อนะลุงอ้วนปะไม่ใช่
บ่อป้าเนี่ย
บ่อนายานะ
ใช่
เมื่อกี้แป๊บเดียวอ่ะ กี่ตัวแล้วเนี่ยพี่ชาย
อืม
สองตัวเหรอโอ้โห
4-5 ตัวได้
โอ้ ดูดิ ว่าไซส์ไหนดูดิเดี๋ยวไปดูไซส์
ขอดูหน่อยนะพี่
ไปดูไซส์ปลานิลฮะโอ้โห
โอ้ย
โอ้โอ้โห ครับ
ช่างแตก
สุดยอดสุดยอดโอ้ยท่านผู้ชม
ไม่เล็กนะครับเนี่ย
ไม่เล็กครับ1 2 3 4 5โอ้โห
ทริปหน้าเราจะมาตกปลานิลบ้างก็ได้
ตกปลานิลไหม
เอาละฮะเห็นปลานิลอยากได้ปลานิลนะ
นี่ ปลานิลได้ง่ายใช้ง่าย
อืม
เอาละสุดยอดครับไม่ธรรมดา พี่เขาเหวี่ยงไม่ลึกเลยนะเหวี่ยงไม่ไกลด้วยเหวี่ยงปุ๊บ
ปลาอยู่แค่นี้
วัดไหมพี่ต้องวัดไหมหรือมันกินเลย
จริงก็วัด
วัดนะครับ
ดูชุบ
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เข้าใจคำว่าวัดกันนะไม่ใช่วัดที่ไปทำบุญนะฮะหมายถึงว่าปลาจะเริ่มกินเหยื่อปุ๊บ ปลาเนี่ยนี่เป็นปลาฮะอันนี้เป็นเบ็ดนะฮะเป็นอาหารอยู่ปุ๊บ พอปลาจะเริ่มกินปุ๊บตุกปุ๊บวัดก็คือการ
สวัสดเบ็ดนี่ครับติดมาแล้ว
กระตุก เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วติดนะครับ เอาแล้วท่านผู้ชมดู
โอ้ยวิ่งวิ่งมันสู้ดีจริงๆ
วิ่งวิ่งโอ้โห โอ้โห นี่นับกัน นาทีต่อนาทีฮะ นาทีต่อนาทีครับโอ้โหนี่เรา ได้เกียรติดูพี่เขาตกปลานิลมา
ใช้กำลังกินอืม
ต้องบอกว่า โอ้โหนี่ มืออาชีพ นี่พี่ตกไปกินตกไปขายครับเนี่ย
ตกไปขายครับ
ตกไปขาย ยอด ต้องบอกว่าวันนี้เรา
ปลาเยอะไหมพี่
10 กว่าโลเอง10 กว่าตัวเองประมาณ
ตัวประมาณ10 โล รับออเดอร์มาก่อนใช่ไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้รับเลย
ไม่รับเลย ถึงไหนแล้วครับป้าจิวข้าวบับมันหมดแล้วเหรอ
เอาละครับท่านผู้ชม มาก็ติดแล้วฮะโอ้โห
โอ้
หลุดเหรอ หลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
หลุดบ้าอะไรนี่ไงอยู่ตรงนี้
มันเป็นด้วยเนี่ย
อ้าว ไอ้เหี้ยปลาหลุดโอ้ เย็นโด
ผมหลอกเฉย
ฮะ
ตกแน่เลยวะ
ไม่ใช่
ไม่เป็นนี่หว่า
ไง
ไม่เป็นนี่หว่า
โห ตึกอะจะรู้สึกเลยอะปลาตึก
มันจะหนักกว่าธรรมดา
ตา
มาแล้วครับตัวแรกของเรา
เมื่อกี้เหมือนจะกินอ่ะ
ไฟมันจะเล็กไปหน่อย ถ้าตัวเล็กเรายกขึ้นได้เลย
เราจะกลับมา
ได้ป่ะ
มันเล็กไปป่ะพ่อจิว
ปล่อยไป
กินแล้วมันจะตึกเลยแล้วหนักขึ้นอ่ะ
มันกินเองเหรอ
จะรู้สึกอ่ะมันจะตึงมืออ่ะ
ตอนแรกมัน ต้องวัดไหมพ่อ
กินแล้วพี่ก็ต้องสะบัดเบ็ดขึ้นอ่ะวัดอ่ะ
สะบัดเด็ดหน่อยอ่ะ
แสดงว่าจังหวะมัน กินเหมือนกินนะกินเหมือนกินนะ
คือมันกินมันจะตึก
เออมันตึกแต่มันเหมือนเราต้องกระตุกผม
พอตึกแล้วเราก็กระตุกเลย
เออตึกแล้วไม่ได้กระตุกอ่ะ
สมมติอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนแรกพอลงปุ๊บเหมือนกินแต่กินปุ๊บเราเหมือน
ตึกแล้วมันต้องวัดให้ไว
เออปุ๊บเราต้องวัดเลยอ่ะ
ตึกพอตึก พอเรารู้สึกมันตึกแล้วปุ๊บ
ต้องวัดเลยอ่ะ
วัดเลยแต่ถ้ามันบางทีมันยังไม่กิน ถ้าปลาไซส์นะมันก็ออก นะ เนี่ยถ้ามันตึงเงี้ย เนี่ย
อืมโอ้
เอาแล้ว
แต่พอจังหวะตึ๊กพ่อกระตุกเลย
ปุ๊บก็ยกกระตุกเรามาเลย
คนจะง่ายมันก็ง่ายนะ <laughs> บางทีมันจะยากมันก็ยากไอ้เหี้ย หลึงอย่างนี้เอาได้ไหมหลึง
ได้ครับได้
แต่เราต้องช้อนเอาวะอ๋ออุ้ย
ยกก็ได้ช้อนก็ได้
เฮ้ย
อุ้ยหลุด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 
อยู่มาใกล้นะ
หัวผมเล็กเหมือนเดิม
พ่อลองดู
เล็กเอาไปเถอะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่ถึงเอาไปเถอะ
ต้องใส่ไอ้ที่ใส่เรามีปะ
มีกระชังก็ ผมกระชังผมก็มีกระชังป้าจิวก็มี
อ่ะ
พี่กรณ์เหลิงมา
เออดูไซส์ดูไซส์
โอ้ยตัด แล้วปวดยังไงวะเนี่ย
ดูผลงานนี้ดูผลงาน
ดูผลงานเฮียหน่อยฮะวันนี้มา
อันนี้ผลงานเฮีย
โอ้โหสัตว์ตกก็เก่าเราเล่นไซส์ใหญ่ฮะเราไม่ได้เล่นไซส์เล็ก
เบ็ดมันเกี่ยว
เก่ง
เบ็ดมันเกี่ยวตะแกรง
ฮะ
มาแล้วอารมณ์อยากมาแล้ว
ครับประสบการณ์ครับประสบการณ์ฮะ ไม่ตกครับไม่ตกอุ้ย
ค่อยๆยกเดี๋ยวมันสลัดแรง
ตัวใหญ่กว่าพายนะ โอ้ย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  ดูออกสื่อกันใหญ่ครับตอนนี้ ครับวันนี้เราตกไปทำบุญนะฮะโอเคครับ ครับงดดราม่านะฮะ
แล้วอ๋อ
บรรยากาศ
ระวังถังด้วยพี่
เนี่ยเบ็ดที่จะหักแล้ว
อีกเรื่องเอาไปหมดเลยเหรอ พี่แม็กค่อยๆไปนะถังอยู่ข้างหลังนะพี่
โอ้
ค่อยๆไปนะถังอยู่ข้างหลังไหลๆไปอ่ะ นี่พี่ท็อปฝั่งนี้ปลาตัวใหญ่พี่ท็อปมา เจ็บไหม ติดยัง
เนี่ย พอติดแล้วเนี่ย
แล้วไม่ ว่าจิวไม่คงเอาครีมให้เขาเลย
อืม
ครีมอ่ะ
เอาดิ
มีไหมในกล่องอ่ะ
มีสองอันสามอันอ่ะ
อ้าว ไม่บริการลูกเขยเลย
<laughs>
ก็มีนั่นไง ก็หยิบให้แล้วเมื่อกี้นี่ไง
ไหลไปอีกไหลไปอีกไหลซ้าย
นี่ ไซส์กำลังกิน
เดี๋ยวลองคอ
ว้าใครคุก
อันนี้เราเป็นวอร์มตกกันก่อนนะครับยังไม่ถึงการแข่งขัน
หลุดไหมเนี่ยพี่ปู
นี่ใส่ง่ายๆเลย
ได้อยู่นะ
ระวังคันหักด้วยนะยกคันมันมีที่ตักปลาอยู่นะ
ไซส์ นี่ครับไซส์
คันที่อันคันที่รันก็อ่อน
ดูไซส์ดูไซส์ อ๋อ
มาแล้วครับ กระพงขาว
เฮ้ยไอ้ปั๊มมันตกได้เลย
ยกสายก็ได้เนี่ย
โอ้โห
ถือคิวหน่อย
ไซส์นี้ต้อง
ไซส์นี้ก็ประมาณ8 ขีดครับ ลึกมาก
อยู่บ้างบ้าง โชว์ดีบ้าง โชว์ได้โชว์หน่อย แจ่มแจ่มสายแจ่มแจ่มครับสายแจ่มแจ่ม เวียงมาอีกครั้งไหมป๊อป
ฮะ
เวียงมาอีกครั้ง
เนี่ยเหวี่ยงครั้งแรกได้เลยเนี่ย
ไซส์
เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องไงต่อวะ
ก็ออกเลย ระวัง เอาครีม เอาครีมเอาครีม มันกินเข้าไปลึก นี่ครับอืม อืม
ปลาเยอะมากครับ จำนวนที่เราต้องการก็เยอะครับ
นี่ ดูฝั่งนี้บ้างครับผม
นี่เนี่ย เอาลงไปเล่นน้ำแล้ว ฮะ
คนแรกก่อนดิคนแรกก่อน ไอ้ที่กูอ่ะ
นู่นแพนมาจากนู่น
แผ่นแล้วแผ่นแล้ว
เออไม่ใช่พี่ปู เลี้ยวขวานะ พี่ตีขวานะอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ
ไปแล้ว
ไม่ใช่แพนตีดิก่อขึ้นก่อน ขึ้นเร็วๆก่อขึ้นเร็วๆเลย ยกด้วยยกด้วยยกขึ้นสูง เอาขึ้นมาก่อนเร็วๆเขาจะแข่งแล้ว
เนี่ย
ทีเด็ดใครทีเด็ดมันละ เอาให้ปลาเก้าขึ้นก่อนนะไม่ใช่ปลาให้น้ำนะ
โอ้ยเยอะจริงแล้วโอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ยเนี่ยบอกแล้วอย่าให้แข็งหรือ อุ้ยบ้างบ้างอยู่หน้าบ้างไม่บ้าง นี่ถ้าตกนี่ว่าที่แชมป์เลยนะไอ้เหี้ย ว่าที่แชมป์เลยนะ
ว่าปลา5 ตัว
จะว่าเลยพ่อไอ้เหยื่อ
โอ้โห
เฮ้ยใครวะ
โอ้โห
อะไรวะ
มาเชื่อไม่กินเลย
ไม่สู้ ไม่กินแล้ววะ
เฮ้ย
พ่อจิวเป็นอาจารย์เขาแท้ๆ
<laughs> โอ้
อ้อ
ไอ้บังแล้วบังของพี่เขาหาบัง
โอ้ย
ของพี่เขาหาบัง
กูตายแล้ว โอ้โหแล้วกูทำไมต้องเจอตัวใหญ่ด้วยวะไอ้เหี้ย
บังของพี่เขามาบัง บังแล้วบังแล้วบังแล้วยี่ทำแล้วไป
เฮ้ย
โอ้
ดูตอนมันกระโดด
เจอตัวใหญ่ด้วย
หายกรรมการหยุดครับยางหาย ปลาหายอีกแล้ว
กำลังสวยเลยพ่อจิว
ใหญ่กว่าว่า ครับทำเวลาครับทำเวลาครับ
โอ้
ยางหายครับ
สวยเลยอ่ะ
ยางไปแล้วอ่ะ
โอ้ใหญ่กว่านี้
ยางหลุดยางหลุด
อะไร
พ่อยางหลุด
ได้ตัวเดียวเอง ได้คนละตัวหมดเลยใช่ไหมเนี่ยพ่อจิวได้ตัวนึงใช่ไหม พ่อจิวได้แล้วใช่ไหมตัวนึงอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่เอฟเลย
เดี๋ยวเหลืออีกคนละสี่ตัวรอพร้อมกัน เฮ้ย กำลังมาเลย
ได้เยอะไหมบ้าง เยอะปะ ว้าว
เอากระดีพี่ท็อปกระดีจะได้ไม่หลุดพี่ ฮะ เติมไหวยางอ่ะ